สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Planet of Lana ตัวเกมจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ โอเค New Game เริ่มมา เป็นท้องฟ้า ก้อนเมฆ ตอนนี้เราดูเหมือนว่าเราจะอยู่ในหมู่บ้าน ของเรา
Ilo Imaki
อ้าวนั่น
Narameo
ใคร
Olaiki
เพื่อนเราหรือว่า โอเค กด A S W D ให้เราลองขยับดู โอเคเราเดินไปข้างหน้าดู เหมือนจะเป็นหมู่บ้านริมทะเล
Ilo Ima Narameo
อ๋อให้เราตามไปใช่ไหม ได้ มา กด S เพื่อก้ม กด Space เพื่อกระโดด
Tie
โอเค
Imahana
กด Space อีกที Space bar ที่เรากระโดด กระโดด อ้าว คราวนี้เรากระโดดไม่ถึง โอเค เราไปทาง น้ำแล้วกัน แล้วทางขึ้นอ๋อโอเค ทางขึ้นอยู่ข้างหน้า ขึ้นไป ขึ้น โอ้ คนเยอะเลย ในชุมชน ของเรา กด S เพื่อก้ม อะไร ให้เราค่อยๆย่องไป อย่าให้เขาจับได้ มา ถึงตาเรายัง ช้าๆช้าๆก้ม ก้ม เกือบไปเกือบ แล้วก็วิ่ง ก้มอีกที โอเครอด
Imaki.
กระโดดขึ้น อ้าว เรา กระโดดไม่ได้จังหวะอีกแล้ว เฮ้ย นั่นตัวอะไร อ้าวแล้วเรา ตัวอะไร ดูมีตาเดียว ที่นี่มันมีสัตว์ น่าจะมีสัตว์ประหลาดแปลกๆอีกเยอะนะเนี่ย โอเค เรา โอเคเรียกเรา ลาน่าน่าจะเป็นชื่อตัวละครของเรา ลาน่า โอ้ ภาพสวย ข้างหลังเป็นภูเขา โอเค ภูเขาต้นหญ้า ดอกไม้ กระโดด เดี๋ยว เราเพิ่มเสียงเกมอีกได้ไหม ไม่ได้ โอเคไปต่อ แล้ว นี่จะให้เราวิ่ง อ๋อ ให้เรา อ๋อโอเคให้เราดันตัว คอนไม้เพื่อให้เป็น อ้าว อ๋อโอเคมันจะไหลอยู่ตลอดต้องรีบ ดันปุ๊บขึ้นเลย กระโดดเร็ว ดีมาก ไป แล้วโอเคกลม นี่เราเริ่มเข้ามาในป่าขึ้นเรื่อยๆ โอเค แต่ตอนนี้คนที่เรียกเรานี่ไม่รู้ว่า เป็น พี่เราหรือว่า เป็นน่าจะเป็นคนในครอบครัวของเรา อ๋อ เหมือนเขาพาเรามายัง ข้างหน้า ไม่รู้ข้างหน้าจะเป็น หลุมศพหรือเปล่า เขาน่าจะเป็นพี่ของเรา ลาน่า
Lana.
เรียกเราอีกแล้ว
Ilo.
น่าจะเป็น ไม่แน่ใจว่าก้อนหินข้างหน้าเป็นอะไร แต่มี เหมือนอะไรเขียนอยู่สักอย่าง โอเคเราตามต่อไป ขึ้น ครับ เริ่มจะมีพายุ เสียงอะไร เอ้ยนั่นอะไร บนท้องฟ้าเหมือนจะมี เหมือนจะเป็น อุกกาบาต หรือว่าดาวหาง ไม่น่าใช่นะ <laughs> น่าจะเป็น ยานอวกาศหรืออะไรสักอย่าง เอา เอา โอ้ย เอาจับพี่เราไปแล้ว เดี๋ยวเอา อ้าว พี่เรา แล้ว ให้เรา โอเคงั้นไปขวา ไม่ ดูเหมือนว่า ยาน พวกนั้นจะไม่ได้มาแค่ลำเดียว ดูจากข้างหลังน่าจะมาเยอะ โอเค เราต้องกลับไปที่หมู่บ้าน เร็วเร็วเฮ้ย นั่นไงที่จับพี่ของเราไป ก้ม อย่าบอกว่าไอ้เจ้าพวกยานั้นไปที่หมู่บ้านของเรา หยุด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 ลบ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 ก้มก้มก้ม เกือบไป เราต้องพยายามหลบตรงที่ที่เป็นหญ้า ไปใส่แล้วเราวิ่งเร็ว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  ลบ ไป กระโดด โอเคผ่านมาได้ อันนั้นไงอยู่ข้างหน้า ไอ้เจ้ายานที่จับ พี่กับเราไป จริงด้วยมันมาที่หมู่บ้านกับเรา เอาแล้วเราจะเข้าไป ในหมู่บ้านหรือว่าเราต้องรออยู่ ลบก่อน โอเคไปทางน้ำ ไปข้างล่างน่าจะปลอดภัย หยุด เฮ้ย หุ่นยนต์แมงมุม หวังว่าจะไม่เห็นแล้วนะ หยุด โอเคไม่เห็นเราไปต่อเรื่อยๆ ไปทางน้ำเราน่าจะปลอดภัย แต่ชาวบ้าน ของเราเอ้า ชาวบ้านในชุมชนของเราถูกจับไปแล้ว แล้ว เอาเดี๋ยวอ้าว พาคนในหมู่บ้านเราไปแล้ว แล้วเรา ที่จริงเราควรน่าจะไป ทางน้ำน่าจะปลอดภัยที่สุดแต่ตอนนี้เราขึ้นมาข้างบนแล้ว เอาเฮ้ยดิไอ้เจ้าหุ่นยนต์แมงมุม ให้เราทำไง วิ่งวิ่งวิ่ง โอเคเราไปทางเราอยู่ข้างล่าง อันนั้นเป็นที่ของเรา เดี๋ยวอย่าไปอ้าว โอ้มันจับคนในหมู่บ้านของเราไปหมดเลย ตัวข้างหลังเป็นหุ่นยนต์ยักษ์เลย หุ่นยนต์ยักษ์ โอเคงั้นตอนนี้เราพยายามวิ่งไปข้างหน้าเรื่อยๆก่อน เฮ้ยอีกแล้ว ยังไงหลบ ลงไปเร็วๆวิ่ง หลบ ขึ้นข้างบน อ้าวหลบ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 เร็วเร็วอ้าวหลบหลบหลบ เกือบเห็นไป ขึ้น ขึ้นขึ้นขึ้นสิ ไปต่อไปต่อ เร็วเร็วเร็ว กระโดดขึ้นข้างบน ดีมาก โอ้พาตัว คนในหมู่บ้านของเราไป หมด เหลือแค่เราคนเดียว หลบก่อน จังหวะนี้แหละวิ่ง มองให้เราดัน เดี๋ยวหยุดก่อน ถ้าไปตอนนี้โดนจับได้แน่ โอเค ดัน อ้าว อ๋อดึง โอเค เราต้องดึงไม้ออกก่อน โอเคทางเปิดวิ่ง ลบ เจ้าหุ่นยนต์แมงมุมนี่อีกแล้ว ช้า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  จังหวะนี้วิ่งเร็ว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  ลบอ้าว เดี๋ยวเรารอจะอีกจังหวะให้ โอเคแมงมุมไปซ้ายเราไปขวาขึ้นเร็ว ก้ม เอ้า เย่ละมันเห็นเราแล้ว วิ่งเร็วเลยเร็วเลย มันเห็นเราแล้วกระโดด ไปรีบขึ้นฝั่ง โอเคเรารอดมาได้ เฮ้ย กด ดึงไม้ อีกอันนึง ดึงออกมา ไป เฮ้ย นั่นมัน แสงไฟจาก ตา ตัวอะไร หวังว่า เราจะออกไปจะไม่โดนอะไรนะ เราดูก่อน กระโดดขึ้น ไป กระโดด โอเคเราโชคดีที่ ไอตัวที่เราเห็น ที่เห็นแค่ตาไม่ทำอะไรเรา โอเค เราออกมาข้างนอกได้แล้วไป เดี๋ยวแล้วตอนนี้เรา ไม่รู้ว่าจะไปช่วยพี่กับเรายังไง ตัวเรานี่ก็แทบเอาไม่รอด ลาน่า อย่าเพิ่งสิ้นหวัง เอา ดูเหมือนว่าลาน่า แทบจะไม่มีแรงเดินแล้ว
Ilo. Ilo.
โอ้น้อง น้องคงหมดแรงตอนนี้ น่าจะต้องพักผ่อนPlanet of Lana การผจญภัยของลาน่า ในโลก ที่เต็มไปด้วยหุ่นยนต์จักรกล โอเค น่าจะเป็นเช้าอีกวัน ตื่นเร็วแล้วนะ ตอนนี้เราไม่มีเวลามานอนแล้ว ไปต่อ โอเค ไปขวา เอาลาน่าเห็นอะไร
Ilo?
ลาน่าเรียกอะไร มันเข้าใจเห็นอะไรสักอย่าง เราไปซ้ายหรือว่า เราลงไปเลยแล้วกัน โอเคแบบนี้เราไม่น่าจะขึ้นกลับไปได้แล้วไป
Ilo!
เอา ลาน่าพยายามเรียก พี่อยู่ แต่ตอนนี้เขาถูกจับไปแล้ว โอ้ ต้นไม้ใหญ่ ตรงต้นไม้นี่มันจะมีตัวอะไรสักอย่าง แล้วเราไม่มีอาวุธอะไร ให้เราไว้สู้เลยใช่ไหม โดดขึ้นไป แล้วเราจะไปสู้กับเจ้าตัวเครื่องหุ่นยนต์จักรกลนั้นยังไง
Ilo!
ฮีโร่ เอ้านั่นเจ้าตัวที่อยู่ในที่ ถูกขังอยู่ในหมู่บ้านของเรา เรา <laughs> แล้วเราจะเสี่ยงลงไปเลย ถ้าไม่ลงไปก็ โอเคเราเสี่ยงลงไปเลยดีกว่า กระโดดลงไป ลบอ๋อ ไป วิ่งวิ่งเร็วเร็ว ลบ ไม่เห็นไม่เห็น หันไป ลบ โอเค รอดมาได้ โอ้ เอา เป็นทางลาด เราต้องกะจังหวะในการกระโดด สไลด์ลงไปแล้วกระโดด เยี่ยม คือผมอาจจะพูด ตะกุตะกักอาจจะติดติดกักกันบ้างนะครับ คือเพราะว่ายังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ สำหรับการลงเสียง ก็ไปคุณผู้ชมด้วยนะครับ คือคลิปก่อนหน้านี้ของผมนี่ไม่ได้ลงเสียง มันทำให้ผม ไม่ค่อยชินสักเท่าไหร่ในการจะลงเสียง อาจจะติดๆขัดๆไปนิดนึง อ๋อโอเค ให้เราดึงน่าจะอ๋อใช่ใช่ใช่ให้เราดึง ตัว นี่น่าจะเป็น น่าจะเป็น ไว้สำหรับขึ้นไปข้างบนใช่ กระโดดขึ้นไป ใช่ แล้วก็เรา ดึงมาอีก ครั้งหนึ่ง น่าจะ ทางนี้ไปได้ไหม ไม่ได้ แปลว่าเราต้องดึงไปอีกนิดนึง โอเคเราจะขึ้นไปทางนี้ โอเคกระโดดขึ้นไป ขึ้นไปข้างบน อ๋อยังมีอีกอันหนึ่งข้างบน แปลว่าให้เรา ดึง ลงมา ผลักลงมา โอเค แล้วดึงไปตรง อ๋อให้เราดึงไปตรง ตัวที่เป็น โอเค ให้อีกอันหนึ่งเป็นตัวรับน้ำหนัก อีกด้านหนึ่ง ไม่อย่างนั้นเราไม่สามารถกระโดดขึ้นข้างบนอันนี้ได้ นี่ ถูกต้อง กระโดด เอา หลบก่อน นั่นพี่เราอยู่ ไอตัวเครื่องจักรที่จับพี่เราไป โอเคเราต้องลงด้านล่าง เอาเจ้าตัวนี้อีกแล้ว แล้วคราวนี้เรา งั้นคราวนี้เราต้องเสี่ยงกระโดดข้ามไป เพราะว่าตอนนี้เราขึ้นกลับไปไม่ได้แล้ว อ๋อ เราลองลงไปดูแล้วหลบ อ้าว เสร็จกัน อ๋อ เดี๋ยวเราตั้งหลักให้ดีก่อน ลง ให้มันเห็นเราให้มันวิ่งเข้ามาเรา กระโดด ขึ้น ดีมาก จังหวะนี้แหละไป กระโดด นี่ จะวิ่งเลยเราดีนัก ลงข้างล่าง ซ้ายมีอะไรไหม มีอะไรไหม อ้าวมีเจ้าตัวนั้นอยู่ ไปกระโดดข้าม อะไรแปลกๆเรารู้เลยว่าต้องกระโดดข้าม แล้วตรงนี้กระโดดอ้าว แล้วนั่นน่ะ กระโดด อ้าว แล้ว อ๋อ อ้าวแล้ว อ๋อโอเค ให้เราใช้เจ้าตัว สัตว์ประหลาดนี้เป็นประโยชน์ให้เป็นประโยชน์ มา นี่อยู่ตรงนี้นะ ช่วยเรานิดนึง แล้วก็กระโดด ขอบคุณมากที่ช่วยเรา เป็นประโยชน์กับเราจริงๆ โอเค เกม save แล้ว โอเค ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ